สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Dream Land ฟาร์มสองพี่น้องอีกเหมือนเดิมนะครับผมสวัสดีพี่น้องทางเพจ Facebook Dream Land ฟาร์มสองพี่น้อง แล้วก็พี่น้องทาง YouTube Dream Land ฟาร์มสองพี่น้อง ทุกคนนะครับผม วันนี้ดีมจะมาบอกเทคนิคดีๆ ในการ ล่อ ล่อหน่อของโคโลคาเซียกันนะครับ ตัวนี้เป็นเทคนิคของของโคโลคาเซียที่เป็นแบบไหลนะ เฉพาะแบบไหล เพื่อเหมือนเพิ่มจำนวน เพราะว่าเราจะเร่งเร่งการแตกหน่อของข้อตา ของข้อตาไหลนะครับ วันนี้ดีมจะมาบอกเทคนิคดีๆ พอดีดีมทดลองไว้ มาประมาณสัก สองอาทิตย์ครึ่งแล้วนะครับ ก็มีการเปรียบเทียบไว้เรียบร้อย ก็ดูว่ามันเป็นเอ้ยมันใช้ได้นี่หว่า เป็นเทคนิคดีๆนะครับ อ้าวไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูกันเลยนะจ๊ะ โอเค เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกก็คือเป็นผมจะ ให้ดู การตัดไหลชำแบบปกตินะครับ นี่ ตัวนี้เป็นไหลของ Black Magic นะครับ ก็คือเป็นการตัดข้อตาชำเลยนะครับ ข้อตาแต่ละข้อเนี่ยตัดชำเลยนะครับ เหมือนเหมือนฟาโรที่เขาขายข้อตากันนะครับ มันมีไหลเนาะเราก็ตัดข้อตาชำกัน ดีมก็เลยตัดมาชำนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันกำลังแตกหนออ่า นี่คือการแตกหนอ แต่ตัวนี้ กว่าจะแตกหนออย่างนี้ หลังจากตัดชำปุ๊บเนี่ยครับ ตัดปลายไหลไปแล้วไปชำแล้วตัวนั้นมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้มันเป็นไหลที่ตามันไม่เล็กๆยังไม่มีตาเลย มันใช้เวลาอยู่สองอาทิตย์ครึ่งนะครับผมในการที่จะงอกขึ้นมาแบบนี้ สองอาทิตย์ครึ่งเลยนะ นะครับสองอาทิตย์ครึ่งเลย ทีนี้ดีมก็เลยทดลองหลังพอดีนี้หลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งเฮ้ยดีมก็เห็นว่า เออ มันควรจะทดลองแบบนี้นะเรา ตัดไหล ตัดไหลออก จากต้นแม่ ปลายไหลไปแล้วปุ๊บแล้วเราไม่ต้องตัดไหลไปชำ เรารอ เอาเอาหน่อถัดไปจากต้นแม่ได้เลย ผมก็เลยทดลองเลยว่าเฮ้ยระหว่างระหว่างตัดไหลมาชำแบบเนี้ยสองอาทิตย์ครึ่งกับ ปล่อยไหลไปต้นแบบเนี้ย อันไหนจะเร็วกัน สุดท้ายผมได้ผลสรุปมาเบื้องต้นแล้วนะครับ มาดูกัน มาดูเลยนี่ เห็นไหมครับตัวนี้ หน่อเท่ากันกับที่ผมตัดชำเมื่อกี้ใช่ไหม ดูนะครับนี่ทุกข้อตาเลยหน่อเท่ากันที่ผมตัดชำเมื่อกี้แต่ ตัวนี้ใช้เวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ นี่ครับใช้เวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ในการ ในการเจริญเติบโตแบบนี้นะครับ ก็คือ เขาได้รับสารอาหารจากแม่เขานะครับเราให้ปุ๋ยตรงนี้มากเท่าไหร่ ลูกเขาก็จะโตไวเท่านั้นตาหน่อก็จะแตกไวเท่านั้นนะครับนี่ไม่ใช่แค่สองหน่อนะผมตัดพร้อมกันสองไหลนี่ครับ นี่ล่ะนี่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ โคตรแจ๋วอ่ะ นี่ข้างล่างนี่เห็นไหม ดูนี่โคตรแจ๋วอ่ะ ทีนี้ผมก็เลยได้เทคนิคนี้ว่า เอ้ยงั้นไม่ต้องชำไหลแล้ว ถ้างั้นเราต้องการความสมบูรณ์การเจริญเติบโตที่เร็วมาก ของโคโลคาเซียเนี่ย เราตัดแค่ปลายไหลออกแล้วปล่อยลูกไหลเนี่ย ให้อยู่กับต้นแม่เลย เพราะว่าเราจะย่นระยะเวลาในการทำจำนวน ได้มากขึ้น แล้วต้นแม่ก็ไม่ได้โทรมมากเพราะว่าเราอัดปุ๋ยให้ตลอดแบบนี้ครับ ก็คือเอ้ยเป็นเป็นข้อดีว่ะเป็นข้อดีของเรานะครับที่ ได้ได้ผลผลิตที่เร็วขึ้นนะครับต่อไปผมจะทำกับฟาโลนะครับ ฟาโลผมกำลังจะโตผมกำลังผมจะทำกับฟาโลแบบนี้เหมือนกันตัวนี้เป็นเลมอนลามนะครับ อันนั้นแบ็กเมจิกที่ผมเก็บไหลออกมานะครับ ก็ไหลนี้ก็ขึ้นมาใหม่เลยนะ ก็ ก็ดีเหมือนกันก็อันนี้ก็ไม่ไม่ได้มีปัญหากับการขึ้นไหลใหม่เลยนะครับไหลก็แทงขึ้นมาเรื่อยๆครับไม่มีปัญหาเลย ว่าพวกเล็กเนี่ยจะไปแย่งอาหารอะไรมากครับเพราะว่าเราให้ปุ๋ยตลอดอยู่แล้ว สูตรปุ๋ยดีมัน พุ่งกระจุยกระจายอยู่แล้วครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วคือมันเด็ดอยู่แล้ว เออ ก็ใครอยากรู้ว่าสูตรปุ๋ยเป็นยังไงก็เข้าไปดูคลิป คลิปก่อนนะครับคลิปก่อนนี้ว่าสูตรปุ๋ยเป็นยังไงกระจุยกระจายแค่ไหน นี่ โคโลคาเซียแค่สองเดือนนะครับเนี่ยเนี่ยเลมอนลามแค่สองเดือนลูกออกมาเนี่ย อืมต้องมีสามสิบแล้วแหละ แทงไหลมาเรื่อยๆเลย สุดยอดมากครับ ก็คือถ้าเขาสมบูรณ์เนี่ยเขาจะแทงแทงขึ้นมาเรื่อยๆแม่ก็จะไม่โทรมก็คือเราก็ดูแลเขานิดนึงโอเค คือวันนี้ไม่มีอะไรมากครับพามาดูการเปรียบเทียบนี่ตรงนี้เวลาสองอาทิตย์สองอาทิตย์ครับสองอาทิตย์แค่นี้ อันนี้อาทิตย์เดียวครับอยู่กับแม่อาทิตย์เดียวแค่นี้แล้วมีระบบรากก็ไม่ต่างกันนะครับ นี่รากก็ยาวๆเหมือนกันนี่ เป็นไงล่ะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเราย่นระยะเวลาการทำงานไปหนึ่งเดือนไอหนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์ครึ่งเลยนะครับ หนึ่งอาทิตย์ครึ่งนี่โอ้มันนานอยู่นะ เออ แล้วแบบนี้แล้วทีนี้ผมต่อไปผมทำยังไงใช่ไหม ผมจะปล่อยให้เขาโตขึ้น โตขึ้นมีใบสักสองใบ พอมีใบสองใบปุ๊บรากเขาเนี่ย แล้วเขาจะหาอาหาร ได้เยอะแล้วเขาจะงอกขึ้นมาเยอะแล้วใช่ไหมครับเวลาเราตัดไปชำปุ๊บเนี่ยเขาจะพุ่งเลยครับ พุ่งเลยเพราะว่าใบมีสังเคราะห์แสง อ่ารากมีหาอาหาร ทีนี้การเวลาชำปุ๊บก็จะติดง่ายครับ ก็จะค่อนข้างที่จะติดง่ายแล้วก็ข้อดีของการเลี้ยงน้ำแบบนี้นะครับเวลาเราไปชำเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือติดนะครับไม่ตายนะครับทำไมถึงติดใช่ไหมผมใช้ดู นี่ ระบบรากเขาไม่ไม่กระทบกระเทือนครับเลี้ยงระบบน้ำเพราะว่าเวลาเขาจะแทงไหลเนี่ยเขาจะแทงไหลขึ้นขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับ เขาจะลอยอยู่บนน้ำเวลาเขางอกรากออกมาเนี่ย รากเขาจะอยู่ในน้ำครับแล้วเวลาเราดึงออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เสียหายเลย คือรากมีรากมาไงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นเลยครับไม่เสียหายเลยไม่เหมือนเราเราเลี้ยงบกเลี้ยงดินนะครับเลี้ยงดินเนี่ยเราไปไปไปคุยไปคุยคุยไปแงะออกมา แงะปุ๊บเฮ้ยรากขาดรากกระทบกระเทือนรากช้ำกว่ารากจะงอกมาใหม่ใช้เวลานานนะครับ ก็ ตัวนี้ก็คือผมชำมาแล้วหลายต้นครับไม่ตายสักต้นเลย แบบนี้ข้อดีของการเลี้ยงน้ำคือแบบนี้ด้วยนะครับการทำไหลทำลูกนะครับ เหมาะมากกับการทำลูกแบบ เชิงเชิงพาณิชย์นะครับ เออมัน มันติดง่ายเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับผมไปชำขายไปเรื่อยขายไปหลายต้นแล้ว ผมชำแค่หนึ่งสัปดาห์เนี่ยครับรากฟูเต็ม เต็มไอ กระเปาะกระเปาะกระแป๋งเอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกอะไรกระถางแล้วครับแป๊บเดียวครับสามารถปลูกได้ชำได้ต่อ คือเรา คือสิ่งที่สำคัญตอนนี้คือเวลาครับ ใครทำเร็วได้เร็วนะครับตอนนี้ ใครทำช้าได้ช้านะใครมีการย่นระยะได้ดีก็ดีนะครับปกติเขาไม่ค่อยบอกกันหรือเปล่า แต่ว่าดีแม่ไม่ได้ไม่ได้มีการปิดบังครับบอกครับผม ได้เทคนิคดีๆมามีแต่อยากบอกนะครับไม่มีอยากเก็บครับผมเพราะว่าจะได้ไป อ่าแชร์กันไปนะครับก็ใครได้รู้แล้วก็แชร์เพื่อนๆต่อไปด้วยนะครับ หรือว่าใครอาจจะรู้อยู่แล้วก่อน ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าผมเพิ่งรู้นะครับผมทดลองด้วยตัวเองผมไม่ได้ไปถามใครนะครับผมว่า ผมไม่รู้จะไปถามใครเหมือนกันเออ ก็เลยมาแชร์นะครับให้ เล่าสู่กันฟังนะครับผม โอเคเทคนิคก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเดี๋ยว รอบหน้าเนี่ย ผม จะพาไปชำโคโลคาเซียแบบ อ่าใช้วัสดุอะไรทำให้รากพุ่งกระจุยกระจายแล้วอัตราการเน่า น้อยมากใช้ได้ทั้งตั้งแต่ ไม้ดอกไม้ประดับไม้ผล พวกชำกิ่งฝรั่งกิ่งลิ้นจี่กิ่งมะม่วงกิ่งอะไรต่างๆใช้สูตรเดียวกันทั้งหมดครับสูตรเดียวจบ ทำได้ทุกพืช โอเคเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็ ฝากติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับผมฝากติดตามช่อง Dream Land ฟาร์มสองพี่น้องกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Dream Land ฟาร์มสองพี่น้องกันด้วยนะครับผมจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับหรือใครอยากเข้ามาชมที่สวนก็เข้ามาได้เลยนะครับอยู่ที่ อ่าบ้านหนองบัวตำบลปอพานอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นสวนเล็กๆสวนหนึ่งนะครับ ที่ตรงนี้นะครับทำไม้ประดับเป็นแบบทำแบบชอบนะครับไม่ได้ทำขายมากนะครับ แล้วก็ทำหลักๆคือไม้ผลนะครับผม ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ก็มีขายบ้างเหมือนกันนะครับใครต้องการอะไรขายได้เหมือนกันครับราคาย่อมเยาคุยกันได้ครับผม โอเค วันนี้ก็ไปแค่นี้แล้วครับผม เดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินไป ผม ขอไปก่อนนะครับ ตอนนี้สวัสดีครับผม